สวัสดีครับโอ้ผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคุกกี้กัปตันไอซ์นะครับ เป็นหนึ่งในตัวที่แจกฟรีในโหมดเนื้อเรื่องนะครับ ผมได้ไปลองเล่นมาโหมดเนื้อเรื่องมันแจกเยอะมากนะครับ แล้วก็ผมก็อยากรู้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยทำแต้มในตอนนี้เนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าก่อนหน้านี้เราได้ลองเป็นบีทรูทไปแล้วนะครับ บีทรูทก็เป็นหนึ่งตัวที่แจกฟรีเช่นกัน ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ผม spoil นิดนึงก่อนแล้วกันว่าแต้มมันไม่เท่าบีทรูทหรอก แต่เยอะน้อยขนาดไหนอย่ามาดูกันนะครับ เซตนี้เนี่ยเราใช้เป็นเครื่องยนต์แล้วก็เจ้าตัวสมบัติหมีน้ำแข็งแล้วก็น้ำยาอมฤตนะครับ ถ้าใครไม่มีสมบัติเจ้าตัวน้ำยาเนี่ย ก็คือสมบัติอะไรที่ผมใส่เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นสมบัติทำแต้มอะไรก็ได้ แล้วแต่ที่คุณจะอยากใช้เลยนะครับ จะเป็นกระดิ่งก็ได้ เป็นลูกแก้วก็ได้ แล้วแต่นะครับ แต่สมบัติหมีน้ำแข็งเนี่ยเป็นตัวที่ต้องจำเป็นมากๆนะครับ แต่หมีน้ำแข็งมันก็ได้มาฟรีอยู่แล้วอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ part 2เนี่ยเราใช้เป็นเชสช็อกโก้นะครับ เส้นนี้ผมดูจังหวะโดยรวมเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้มีเชส คุณมีโสมทำไว้หรืออะไรยังไง คุณไปเล่นตัวนั้นก่อนก็ได้ เพราะว่าเส้นนี้เนี่ยไม้แรกมันจังหวะมันจะถ้าในด่านนี้นะ แล้วใช้เครื่องยนต์เนี่ยจังหวะมันแบบไม้2ตัวอะไรก็ได้นะครับ แต่แต้มอาจจะไม่เท่ากันนะ แต่หมายถึงว่าเราไม่ต้องซีเรียสเรื่องจังหวะไม้2มากนักนะครับ ขึ้นโมนาไทม์ไปนะครับ อยู่ที่ 176 ล้านนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่อยู่ในธีมน้ำแข็งนะ ผมเห็นเกม Cookie Run Kingdom อีกเกมนึงเนี่ย ช่วงนี้ก็จะมาแนวน้ำแข็งน้ำแข็งอยู่ ไม่รู้ตัวนี้จะเข้าเกมนั้นต่อไหม แต่ไม่รู้เหมือนกันนะเดายากนะครับ โอเค กลับมาที่เกมนี้ต่อ ตอนนี้แต้มเรา 202 ล้านแล้วนะครับ ใช้ skill ไปยิงไปนะครับ ผมชอบ skill ตัวนี้ที่ว่าตอนที่มันยิงนี่แหละไอเนี่ยครับ <laughs> มันสนุกดีอะบางทีเรายิงดักอะไรพวกนั้นนะครับ นี่ผมยิงดักจนหมดแล้ว <laughs> เราก็วิ่งตามปกติไปนะครับ ไปโดดนี่ ซึ่งผมจะเล่นแบบปกตินะ หมายถึงว่าเราจะไม่ได้ดึงหลุมอะไรเลยนะ จะได้ดูแต้มแบบเล่นทั่วไปเลยนะครับ บางทีผมว่าถ้าผมลองมาหลายตาเนี่ย เลือดมันค่อนข้างเหลือพอสมควร คุณอาจจะไปเล่นแบบว่าดึงหลุมก็ได้ แต่ผมไม่รู้ว่าแต้มมันจะเยอะกว่าน้อยกว่าขนาดไหนนะครับ แล้วก็เจ้าตัวเชสโซโก้ไม้2ถ้าคุณเล่นเซตนี้เนี่ย จังหวะคือเราต้องยื้อหน่อยนะครับ ต้องยื้อหน่อยเพราะว่า skill ก่อนรอบสุดท้ายถ้าเราไม่ได้ยื้อเลือดมันจะเหลือพอสมควร ยื้อในที่นี้คือเราไม่ต้องรีบกดใช้ skill มากนักนะครับ เราพักบ้างรอก่อนชิวๆแล้วค่อยกดก็ได้นะครับ ยิงไปนะครับ นี่คือ skill หมดแล้วนะครับ กัปตันไอถ้าเราใช้เครื่องยนต์จังหวะก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าคุณไม่ใส่เครื่องยนต์เนี่ย มันก็จะไม่ถึงขวดเลือดนะ ถ้าคุณไม่ได้ใส่น้ำยาด้วยนะครับ ซึ่งผมลองแล้วลองกับเชสโซโก้มันไปไม่ถึงนะครับแต่ไม่ได้ลองพวกโสมอะไรพวกนะ แต่เอาแบบทั่วๆไปก่อนละกันนะครับ เนี่ยเราไม่ต้องรีบกด skill นะครับ ผมก็จะเว้นประมาณนี้ถึงช่วงตัวใหญ่ปุ๊บค่อยกด skill นะครับ ก็แล้วแต่นะ ถ้าใครแบบว่ารู้สึกว่า ใช้จังหวะเครื่องยนต์มันถึงขวดเลือดแล้วเลือดมันเหลือแล้วคุณจะไปเล่นสมบัติทำแต้มเลย3ชิ้นก็ลองดูแต่ผมลองกับเชสโซโก้แล้วจังหวะไม่ใช่ แต่ถ้าเล่นเป็นโสมอะไรอาจจะถึงนะแต่ผมเล่นเชสกันช่วงนี้เหอะเชสนะ จะได้มีผัด2เล่นบ้างผมเบื่อหน้าโสมแล้วนะครับพักหน้ามันบ้างนะครับเจอหน้ามันมานานเหลือเกินนะครับโดดไปนี่นะครับ แล้วก็รอบอื่นๆเราก็กด skill ปกติเลยนะครับแค่รอบแรกเราดึงให้มันนานๆหน่อยเห็นไหมนี่ผมเต็มก็กดแล้วรอบแรกดึงให้นานๆรอบหลังจะได้แบบสบายๆเล่นแบบชิวๆเอ้ย อันนี้คือคลิปไม่ได้ lag อะไรเกม lag นะครับอ้าวตอนที่ผมอัดมันก็ lag โอ้โหผมจะลดพ้นไหมเนี่ยโดด โอเคโอ้โหเสียวมากอะไรวะเนี่ยผมไม่ได้เล่นจริงด้วยอยู่ดีหนืดอีกแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บไม่เป็นไรนะครับนี่คือ skill สุดท้ายแล้วเห็นไหมเลื่อนมันจะเหลือๆอยู่แล้วก็เว้นนะครับนี่ ซึ่งถ้าเอาจริงๆแล้วคุณสามารถยื้อให้นานกว่านี้ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เลยแต่ผมมองว่าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เอามาลองดูแต้มว่ามันได้ประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ปึ๊บแล้วก็พุ่งสุดท้ายด้วยเจ้าตัวสมบัติน้ำยาครับ ปึ๊บปึ๊บโดดไป แต้มจบที่592ผมว่าถ้าทำแบบสวยๆเป๊ะๆแบบ perfect มากๆน่าจะ600ได้อยู่นิดนึงนะครับแต่อาจจะต้องไปหาจังหวะหรือ combo ที่มันหลากหลายกว่านี้มากนะครับก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ